มะลิ อิ่มแล้วเหรอลูก หืม อิ่มแล้วเหรอ อร่อยไหม กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง นะ ปุ้งปุ้ง มื้อนึงกินข้าวเทื่อเดียว กินแต่ยามมื้อแลง เพิ่นบ่กินอาหารเม็ด แม่ป้ามีอาหารเม็ดวางไว้ให้อยู่ หมดมื้อหั้นล่ะ แต่บ่กิน ถ้ากินยามมื้อแลงเทื่อเดียวเลย ยามมื้อแลงแม่ป้าจะ นึ่ง นึ่งไก่ให้ สันในไก่อะนึ่ง ยำข้าวให้ บางทีก็ จะเป็นอาหาร อาหารซองอะ ให้เพิ่นกิน เพิ่นเฒ่าแล้ว ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก หึ หนูอายุเท่าไหร่แล้วนะ เจ็ดแปดปีแล้วใช่ไหม มองหน้าแม่สิ เปล่า เจ็ดแปดปีแล้วเปล่า โอ้ เป็นสาวแล้วเนี่ย ใช่เปล่า ช่างพักหลังนี่เพิ่นบ่ค่อยสบาย อืม ก็เลยบ่ค่อยเว้า บ่ค่อยสบาย <laughs> อืม กินข้าวอิ่มแล้วเมื่อย เมื่อยแล้วก็ง่วงซะแล้วบัดนี้ ใช่ป่ะลูก ง่วงเหรอ นอนซะ แล้วก็ไอ้ ไอ้พลอยชอบ ชอบมารังแกเพิ่น แมว แมวตัวเมียทำหมันนี่เพิ่นจะบ่ค่อย จะบ่ค่อยสุงสิงกันนะ เวลาอยู่ใกล้กันสิเพิ่นจะ ปิ๊ดปิ๊ดใส่กันนะ ไอ้พลอยก็ทำหมันแล้ว มักจะไล่ตัวอื่นๆออกไปจากบ้านให้หมด เพิ่นอยากอยู่ผู้เดียว ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วไปใส่บัวไอ้พลอย มะลิ อืม เจ็ดปากใหญ่เลยกินข้าวอิ่ม ไอ้ ไอ้มะลิกับไอ้อ้วน สีเหมือนกันแต่ว่าลายไม่เหมือนกัน ไอ้อ้วนมันจะลายรูปใบโพธิ์อยู่ข้างหลัง มะลิจะหางขอดขอดหน่อย คันเหรอ หืม แม่เกาให้ไหม แม่เกาให้ไหม เอาเปล่า หืม แม่เกาให้เปล่า <laughs> ทำไมลูกทำไม ทำไมทำไม ทำไมเหรอเขินเหรอ เขินเหรอ เขินเหรอ <laughs>